ไม่มีงานกับวันนี้งานเงียบกริบโอ้ย อยู่ยังไงวะเนี่ย โอ้ ข้าวเลย ไม่มีงาน ค้าหายหมด แต่ร้อนอยู่ ข้าวมาแล้ว เอาข้าว หน้าร้านใหม่ครับ ยางยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ร้านผลไม้เปิดอยู่ งานหายเงียบกริบไม่ได้ตั้งศูนย์เลยสองวันแล้ว เดี๋ยวดูกับข้าวหน่อย อ๋อข้าวที่ทำมาน้อยครับไม่เยอะ อย่าง บรรยากาศฝนตกครับ โอ้รถซิ่งเยอะ
ค่ะ
ดูกับข้าวนะมีกับข้าวอะไรกินบ้างวันนี้
แข็งแข็งจนนางงอกินกระยา ด้วย ไปหาหมอหมอบอกว่าหมอไอ้ที่ว่าเขาจับเก่งเก่ง
โอ้รถน้ำฝั่งนู้นขายดีน้ำน้ำเปล่า โอ้ยพี่ก็ขายน้ำดีนะฝั่งนู้นน่ะเต็มเลยเนอะ น้ำขายดีเนี่ยขายดีน้ำ โอ้รถคนป่วยวิ่งเร็ว นู้นน้ำขายดีน้ำหนึ่งมีหลายเจ้าขายน้ำอยู่
ก็ไม่ได้
โอ้คนมาซื้อกับข้าวแล้วครับ โอ้จอดมิดเลยกับข้าว <laughs> เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง น้ำวิโก้ครับไม่มีงานก็ดูปั๊มน้ำไปก่อน เวลาขันหน่อยให้ขันน็อตตรงนี้ให้แน่นก่อนนะขันปั๊มน้ำวีโก้นะ ขันสองตัวเบอร์ตัวใหญ่ให้แน่นก่อนเนี่ย แล้วค่อยขันในตัวเล็กทีหลังเบอร์สิบทีหลังก่อน ตัวนี้ขันปกติแต่ขันตัวนี้ให้แน่นก่อนนะสองตัวเนี่ย ขันให้มันตึงเลยครับสองตัวนี้นะแล้วค่อยขันตัวนี้เบอร์สิบทีหลัง ถ้าวีโก้ปั๊มน้ำ วันนี้ไม่มีงานครับเงียบกริบ อืมใจต้องขายกับข้าวแล้ว รถใหญ่ซื้อข้าวครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆ ลูกค้ามีมาเรื่อยๆขายกับข้าวขายดี วันนี้ทำมาเยอะวันนี้วันพฤหัส ที่ยี่สิบแล้ว แต่ทุเรียนขายดีเหมือนกันฝั่งนู้น เก้าหนึ่งหก โรงพยาบาลลำดวนครับ อ๋อมีคนมาหาแล้ว เออลุงแก่ๆมาแล้วครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว โอ้โห ลุงแก่ๆมาแล้วมาทำอะไรไม่รู้จะดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกับข้าวครับ ลาไม่อยากให้มาเนี่ยมาทุกวันลาต้องการให้มาไม่มาครับ ลาผมต้องการให้มาไม่มานะ เออ กี่นิ้วยกมือก่อน โอ้ห้านิ้วใช้ได้อยู่ มาทำอะไร
เสียค่าน้ำ
โอ้ เสียทำไมค่าน้ำ ค่าน้ำขวดป่ะ
ค่าน้ำประปา
นี่นะ <laughs> จ่ายยัง
จ่ายแล้ว
กี่ร้อย ฮะ
แปดร้อย
แปดร้อยเหรอค่าน้ำฟ้า ซื้อข้าวไหมเดี๋ยวไปถ่ายกับข้าวหน่อย
อืม
ซื้อข้าวมาเดี๋ยวไปถ่ายกับข้าว
ซื้ออยู่แล้วแหละ
ไปเดินไป
หาตังค์ก่อน
นำนำเร็ว เดี๋ยวมีลูกค้าไปซื้อกับข้าวครับ เออ ขับรถมาไกลเพื่อจะมาซื้อกับข้าวครับ มีมีตังค์อยู่เท่าไหร่
ค่าน้ำแปดร้อยเก้าสิบบาทแปดร้อย
โอ้อยู่อยู่สองคนใช้น้ำอะไรเยอะแท้
แปดร้อยเท่าไหร่ แปดร้อยแปดสิบอ่ะ
อยู่สองคนใช้น้ำอะไรเยอะแท้
สามบ้าน
โอ้สามบ้านเนี่ย อ๋อ มีลูกค้ามา อะแนะนำลูกค้าคนหนึ่ง <laughs> แต่ซื้อสี่สิบบาทนะ
ลำบาก
อะ
ชีวิตนี่ลำบากแท้
เออลูกค้าซื้อข้าว
เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ยน้ำพริก
ซื้อห้ามเลือกอย่าจับ ดูอย่างเดียวเออ
ดูอย่างเดียวห้ามจับใช่ไหม
ครับห้ามจับ
ล้นใช่ไหมหรืออะไร
จะซื้ออะไรก็ซื้อ
ล้นล้น
ล้นปลาทู เออล้นปลาทู
อย่าหาส่วนผสม
อ๋อ
อย่าถามเยอะห้ามเลือกด้วย
เก็บผักผม
ครับต้องเอาตัว
เก็บสลัดผมผม
ต้องเอาตัว
สลัดไว้
เอาตัวข้างหน้าอย่าเอาตัวที่สองนะเออมันจะได้เป็นแถวระเบียบหน่อย เอาตัวแรกอย่าเอาตัวที่สอง นั่นแหละโอ
พักไว้แล้วเราเอา
้ย
เอาพักไว้อย่าให้ให้คนแก่กิน
โอ้โห หกสิบบาทโอ้ลงทุนเยอะกว่านี้โอ้กินเยอะ
มีต้มจืดหรอ
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
เออ
เอาพะโล้ให้แกไป
เออโรย ซื้อไปฝากใคร
เอาพะโล้ไปสองเลย
เออเอาไปให้ใคร
เอากินตัวเองแล้วก็เอาไปคนแก่
โอ้ คนแก่นี่เป็นใครคนแก่อะ อะ
แกก็คือแม่
ไอ้พะโล้อีกโอ้ เป็นลูกที่ดีมากครับไม่ลืมแม่โอ้ยแกน้ำตาไหลเลยกินพะโล้
ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาทครับ
เออ
ลืมข้าวถุงหนึ่งด้วย
โอ้มีซื้อข้าวเปล่าอีก เออยอมนะตามสบายครับอย่าคุยแกเยอะเบื่อ
เจ็ด
โอ้